พี่ใส่เองเหรอ หนูก็อยากได้รายได้เพิ่มอะค่ะ อยากได้รายได้เสริม เพราะมันก็เป็นเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ย บางทีแม่ก็ให้มาขายแล้วของแม่ของพี่สาวอะไรเงี้ย คือเขาใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เขาก็ให้มาขาย มันก็ดีกว่าเราอยู่ว่างๆอะค่ะ บางทีเสาร์อาทิตย์เงี้ยหนูอยู่บ้านหนูก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม ก็ได้แหละ200-300หนูเป็นหนี้หนูบอกเลยหนูติดลบทุกเดือนหนูกู้เขายืมเขาบางทีก็ไปเซ็นเขาไว้เงี้ยตามร้านค้าเดือนนึงก็หลายพันนะคะค่านมเซ็นไข่มาม่าปลากระป๋องอะไรเงี้ยก็เซ็นไว้แล้วก็กู้ยืมเพื่อน120แฟนหนูเป็นคนทำงานไม่ทน ทำก็มีออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีทำงานเบิกตังค์ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยบางทีแต่ก่อนเนี้ยลูกหนูกินนมชงใช่ไหมคะคือบางทีให้แฟนล้างขวดนมเงี้ยบางทีเขาไม่ล้างบ่อยมาก บ่อยมากที่หนูคิดเลิกเพราะว่าหนูเหนื่อยที่หนูสู้ได้ทุกวันนี้เพราะลูกหนูสงสารลูก
คิดอย่างเดียวว่าฉันจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ล้มไม่ตายเพื่อลูก ก็สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบชีวิตที่เราทำขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่าพ่อเขามีครอบครัวใหม่ เราเลิกกับคนนั้นมาได้2 ปีแล้วเราก็เลี้ยงลูกเดี่ยวมาคนเดียวเราก็เป็นหนี้สินเยอะแยะเลยค่ะ เขาก็มาเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเขาจะมีไม่มากเลยเขาก็ แบ่งเบาเราได้แฟนเขาไม่ได้เงินเดือนเยอะเท่าไหร่เขาช่วยเราได้ไม่เต็มที่เลยเขาก็มีพ่อแม่ที่แก่แล้วเราก็ต้องดิ้นรนเอง ก็แม่บ้านต้องมาล้างห้องน้ำต้องมาถูพื้นอะไรที่ยังไม่เคยทำแบบนี้ที่สาธารณะไม่เคยทำแต่พอเห็นหน้าลูกก็ไม่เป็นไร ดีใจมากเลยบริษัทให้โอกาสภูมิใจใครถามก็บอกว่าฉันเป็นแม่บ้านมาก่อนแต่ถ้าทางบ้านจะไม่บอก คือหนึ่งไม่อยากให้เขาห่วงเราว่าเรามีครอบครัวใหม่แล้วเราลำบาก
มีแบบสอบถามเกี่ยวกับความสุขของพนักงานว่าเรามีปัญหาด้านไหนอะไรเงี้ยค่ะคือว่าเราตอบมาจาก ความคิดเราอะแบบสอบถามอะเราคิดว่าเราเป็นแบบนี้แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีโครงการดีๆมาช่วยเราหรือเปล่า
คือเราสัมภาษณ์จากตัวพนักงานเองนะครับแล้วก็เราก็ทำการสัมภาษณ์จาก หัวหน้างาน นอกจากที่เราจะพบปะพูดคุยกันแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมที่ทำให้พนักงานมาเจอหน้ากันไคเซนทุกๆเดือนเลยเหมือนเป็นครอบครัว คือการให้พนักงานทำแบบ multifunction แผนก HR ของผมนะครับ ไป รับเป็น consult ให้กับบริษัทอื่น ได้รายได้เข้ามาเราจะ feed เข้ากองทุนพนักงาน Financial ไปรับจดทะเบียนบริษัทก็จะได้รายได้เข้ามาก็จะ feed เข้ากองทุน เมื่อเราได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะเอากองทุนเนี้ยมาให้กับพนักงานกู้เงิน 0% คือเรามีที่มาที่ไป เราจะไม่ดึงจาก cash flow ของบริษัทด้วย
ถ้าสินค้าที่ผลิตกับเราขายได้ โรงงานก็มียอดเพิ่มขึ้น เราก็ได้ส่วนต่างจากการขายด้วยอย่างนี้ครับพนักงานก็ win ด้วยมันเป็น win-win situation อย่างที่ผมบอกว่ามันคือการพัฒนาห่วงโซ่คุณค่าครับทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งหมด
อันนี้เราได้กำไรมาโดยที่เราไม่ต้องใช้หนี้เขาคืนแต่ถ้าอย่างเงินกู้หนูกู้มาหนูก็ต้องคืนบริษัทอยู่ดีช่วยได้เยอะค่ะก็มีเงินออมหนูก็มีเงินหยอดกระปุกให้ลูกนะหยอด 1,500แล้วแต่หนูสามารถพาลูกไปกินหมูกระทะทุกสิ้นเดือนชาบูอะไรเงี้ยจากที่หนูไม่เคยพาลูกไปเลยหนูบอกเลย มันก็เหมือนแบบความสุขของแม่อะแต่ก่อนหนูไม่เคยมีแบบนี้กับครอบครัว
อยากมาทุกวันเลยเพราะว่าที่นี่เหมือนแบบให้โอกาสตื่นมาก็แบบอยากจะมาทำงานมีความสุข ถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายผลิตรู้สึกว่ามีความสุขที่มาทำที่นี่นะคะ
บริษัทก็คือ เหมือนครอบครัวของหนูแหละมีแบบ โครงการดีๆให้เรา ใช่ให้เรามีหนทางออกแบบเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยถึงมันแบบเป็นแบบแค่เล็กๆน้อยๆเงี้ยแต่มันก็ทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น ไม่ต้องมีปัญหากับครอบครัวไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องการเงินเพราะเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่ที่สุดของครอบครัว